ภรรยาฟ้องหย่าเพราะอยากได้สามีใหม่ แล้วให้ครูช่วยยังไง นะครับเรื่องของการหย่ากันต่างๆนี่ครูแก้กันมาเยอะมากนะครับนะ <laughs> บางเคสเนี่ยมาหาครูเนี่ยอาจารย์ขาเขาจะขอหย่าวันพรุ่งนี้แล้ว นะครับอันนี้ก็ต้องใช้สั่งจิตผู้อื่นเพราะครับ ไอการขอหย่าเนี่ยมันคือพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมา ปัญหาจริงๆคือเขาคิด อะไรบางอย่าง คือเขาลิงก์ใบหน้าของเราไว้กับความรู้สึกแย่ๆบางอย่างเหมือนที่เคสนี้บอกว่าเนี่ยเขาขอหย่าเพราะอยากได้ผัวใหม่ขอไป <laughs> เขาขอหย่าเพราะอยากได้สามีใหม่เนี่ยครับนะ จริงๆคืออะไรจริงๆคือเขารู้สึกไม่โอเคกับเรานะครับความอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากเซ็กต่างๆมันหายไปหมดแล้วความรักมันไม่หวานชื่นแบบเดิมแล้วครับ คุณต้องกลับมาแก้ส่วนนี้ครับแต่ถ้าหลายคนบอกว่าโอ้ยผมรับไม่ได้เนี่ยเขาไปมีอะไรกันแล้วอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าคุณไม่อยากส่วนนี้ไม่อยากดึงไว้ก็แค่ปล่อยเขาไปครับถ้าเกิดว่าเขาขอหย่าก็หย่าได้ แต่ถ้าคุณไม่อยากหย่าอันเนี้ยเราค่อยมาคุยกัน นะครับแค่แม้นะครูใช้เทคนิคสั่งจิตผู้อื่นแก้กันเยอะมากครับนะรวมทั้งปัญหาของการที่สมมุติไม่ได้สมมุติเราเป็นเรื่องจริงเลยแหละ ที่ผู้หญิงเรา อายุเริ่มเยอะมากขึ้น มีลูกให้เขาไม่ได้เงี้ยครับสุดท้ายแล้วผู้ชายอยากมีลูก ทำไงดีนะครับแล้วเขาก็ขอหย่าจริงๆไปคบกับเด็ก18 19ต่างๆพวกนี้ครับเจอมาเยอะมากครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องควบคุมความคิด อย่าไปบอกว่าเนี่ยแกทำแบบนี้ไม่ work ไม่ใช่ไปคุมความคิดของเขาครับไม่ให้เขาคิดแบบเนี้ย นะครับแล้วเขาบอกว่าอ้าวแล้วมันจะคุมได้หรือความคิดของคนอื่น ชีวิตของคุณคุณโดนคนอื่นควบคุมความคิดของคุณมาทั้งชีวิตคุณไม่รู้แค่นั้นเอง คุณไปเช็คดิในบ้านของคุณนะครับ ซื้ออะไรมาบ้าง ที่ตอนซื้ออยากได้มากเลยแต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้เลย อะไรบ้างอะนึกสิมีป่ะมี เอาแล้วทำไมคุณซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้อะเพราะนักการตลาดเขาคุมความคิดคุณครับ อันนี้มันลึกเกินไปนะใช่ไหม <laughs> อยู่ในสั่งจิตผู้อื่นครับนะใช่ไหม